สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cont.Fusion Channel นะครับผมวันนี้ก็มากับ แนวแนว Saint Seiya Rising in the Palace of the Lion leo aiolia อ่านถูกไหมเนี่ย <laughs> ไม่เคยดูเลยเรื่องนี้ เคยเห็นแต่ของเล่นเขา แกะเลยดีกว่าครับ กล่องยังใหญ่อะดูผุๆในเนื้อละป๊อปอ่ะ ใหญ่ไหมล่ะ อ่ะ กล่องทะลุไม้บรรทัดอ่ะ <laughs> อือฮึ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 วิธีประกอบ นี่น่าจะชื่อ leo ใช่ไหม leo aiolia ปิ๊กดูตัวน้อยๆนะครับ มีบันได มีฐาน โอ้ นี่ขนาดโต๊ะใหญ่นะ หักยัง หักยัง ไม่แตกไม่หักนะ ใช้ได้ โอเค ใช้ได้ไหม อันนี้อีกนิดนึงนิดนึง โอเค ขยับได้ทุกจุดนะครับ อันนี้คือ มีแตกมีหักไหม ตอนนี้ยัง อ่า เสร็จ แตกหักร้าวไหม ไม่มี โอเค ปลอดภัย เป็นไม้ๆเลยครับ อันนี้ตัวใครตัวมัน อ๋อ บางอันก็ก็หล่อติดกันมาเลยนะ บางอันก็แยกๆมา แมว โอเค พาร์ทเอฟเฟกต์เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนแล้วกันนะ มีประมาณนี้ ขอดูตัวเอกก่อนดีกว่า อุ้ย ตัวน้อยๆเลยนะเนี่ย ทำอะไรได้บ้าง วิว วิว
จะเป็นเธอได้ไหม ถ้าเธอยังไม่มีใคร โปรดมาร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินไปด้วยกัน ให้เธอมารักกับฉัน และมาร่วมแบ่งปัน ให้เหมือนอยู่บนสวรรค์ไม่บารฟันหรือ
มีบอลจอยแนวแนวอยู่ตรงนี้นะฮะ
ถ้าเธอคิดเหมือนกันอย่าฝืนโปรดช่วยยืนยันให้ฉันได้มั่นใจ
เตะไปข้างหน้า เตะไปข้างหลัง ไม่ได้ติด อุ๊ปส์ อ่าอืม ได้แค่นี้ ยืนง่ายอยู่นะครับ ยืนง่าย มือหมุน ข้อมือน่าจะเปลี่ยนได้นะ อ่า มือข้อมือเปลี่ยนได้ ปกติทั่วไปนะครับ อ่ะ ยืนไว้นี่ก่อน ก็น่าจะมี อุ๊ย อ๋อ พระใส่หมวก ทรงผมจะเป็นอย่างนี้ อันนี้ตาสีฟ้านะครับ แล้วถ้าเป็นหน้าอื่นจะเป็นตาสีแดงๆ อืม แล้วก็ อีกอันนึง ตาแดง มีอ้าปากกับไม่อ้าปาก เดี๋ยวนะ มันงัดขึ้นฮะ มันดันคางขึ้นอ่ะ แล้วก็จะมีทรงผมที่ สำหรับใส่หมวกกับไม่ใส่หมวก อ่ะ เอามีมือประสานกันอยู่ สงสัยไว้รวมร่างกับคนอื่นแน่เลย ต้องใช้มือกับอันนี้เนี่ย เอามาลองถือหมวกครับ
เหนื่อยใจกับเรื่องแบบนี้
ต่อไปเราก็จะเริ่มพาร์ทสิ่งก่อสร้าง
ที่นิสัยก็ดีแต่ไม่มีใครสนใจ จะมีสักคนไหม ที่ยังไม่มีใคร เลยอยากร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินเคียงคู่กันเบื่อแล้วที่เฝ้าแต่ฟัง เมื่อไรมันจะเป็นจริง
แล้วก็ต่อเขาอย่างนี้
ฉันขอแค่ใครสักคนที่ทำให้ฉัน
มันจะมีรูเล็กกับรูใหญ่ อ่ะ อันนี้รูเล็ก รูเล็กเรียกว่าตัว F รูเล็กตัว F ตัว F ต้องมีไอเนี่ย เข้าไป อ่ะ แล้วตัวรูใหญ่ต้องมีตัว G เข้าไป อย่างนี้ แล้วถ้าจะต่อกันก็ต้องให้เอา ไอเนี่ย ต่อกับไอเนี่ย มีบันได มีฐานประกอบกัน แล้วก็เอานี้มาเชื่อม ป๊าบ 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 เข้าไป เข้าแล้ว อีค่อนข้างพอดีเลยเนี่ย เรียบเรียบ วางลงไปแล้วเป็นยังไง มองด้วยตาเปล่าสีมันค่อนข้างต่างกันอยู่นะ ตรงบันไดกับตรงพื้นเนี่ย อย่างนี้ประกอบกันไม่ได้นะ เพราะว่าไอเนี่ย มันล็อกกันไม่ได้ ต้องทางนี้ หรือไม่ก็ ทางนี้ เออ ข้างบนนี้ได้ ไม่พอ ต้องเพิ่มอีก นั่นก็คือ อ่า ก็จะพอดี แล้วเราก็ไปหักมาเพิ่มอีก นี่ หัก เด็ดเอาเลย ตามสบาย นี่ ต่อเข้าไป นี่ ก็จะได้บันได โอเคครับ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ไอตัว Part Effect เนี่ย เขาจะมีตัวอักษรภาษาอังกฤษไว้นะ ให้มันประกอบได้ง่ายขึ้น อันเนี้ยตัว B ก็ให้มันประกอบกับจุดที่เป็นตัว B เหมือนกันนะครับ นี่ จะเห็นว่าตัว B อยู่นี่ กับตัว B อยู่นี่ ก็เอามันประกบกัน
เหนื่อยใจกับเรื่องแบบนี้ โสดข้ามเดือนข้ามปี ถึงที่นิสัย
ชึบ จะได้หน้าตาประมาณนี้นะฮะ
จะมีสักคนไหม ที่ยังไม่มีใคร
มีสองบาริเคด นี่ อย่างนี้
เราเดินเคียงคู่กัน
ส่วนอุปกรณ์ที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ก็จะยังเหลือพวก อุปกรณ์ไว้ทำเสากับพื้นอีก ประมาณนี้ <laughs> ก็ประกอบได้ ถ้ามี หลายๆตัวก็จะได้เอามา สร้างปราสาทได้เลยมั้งเนี่ย ค่อนข้างเล็กแล้วก็การก้มการเงยเนี่ยไม่มี มีแต่หันซ้ายหันขวานะครับ ข้อต่อหลุดค่อนข้างง่ายนะ โอเคครับผมต่อไปก็จะเป็นการเทียบความสูงของ leo นะฮะ ว่าสูงเท่าไหร่ เทียบง่ายๆเลย คนแรก หอก <laughs> นี่ตัวเท่าต้นขา เท่าต้นขาหักเลย หรือจะเป็นธานอส วิส มีแต่ตัวใหญ่ๆ เอาตัวเล็กๆบ้าง โคนัน เออ อ่ะ โคนันเตี้ยกว่านะ แต่หัวโตกว่า มิคุ คุเข้าไหนได้นี่ ผมจะไปเกี่ยวใครล่วงไหม อ่า มิคุยืนได้ นี่ โซ่ คุณลุงโมริ บูมา ใครๆก็สูงกว่าหมดเลย <laughs> อ๋อ นี่ รอน นี่ขนาดรอนนะเนี่ย สเกลที่ที่ใหญ่ที่สุดที่มีก็คือโคนันนะครับ แล้วก็ลองมาก็นี่แหละ leo โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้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 